สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเช็คเครื่อง Poco เอ็ม สาม ของคุณอลันนะครับ ส่งมาจาก ต่างจังหวัดตัวนี้นะครับอาอาการเสียก็คืออัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วเปิดไม่ติดนะครับ ปิดเครื่องไม่ได้ รีสตาร์ทไม่ได้ แล้วมันจะเปิดไม่ติดเลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านได้ซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตรงอัปเดตระบบนะครับ ทุกอย่างเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วก็เข้าไปดูที่ เวอร์ชันของ เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ เวอร์ชันของเครื่อง ล่าสุดเป็น สิบสองจุดห้าจุดแปดจุดศูนย์ ณ ปัจจุบันนะครับ ตรวจสอบหาอัปเดตจะไม่เจอเพราะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้นคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะทำการเช็คเครื่องทุกอย่างเลย แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยก็จะทำการรีสตาร์ท รีบูต แล้วก็ปิดเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถเปิดได้ไม่ดับนะครับ อ่ะ มาเช็คเครื่องเลยนะครับ ตอนที่ลูกค้าส่งมานะครับ ตัวถาดซิมลูกค้าไม่ได้ส่งมา ตอนนี้เนี่ยถาดซิมที่ใส่อยู่เนี่ยเป็นของทางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับของทางร้านใส่เพื่อทดสอบเครื่องนะครับ ว่ามันสามารถใช้ซิมได้ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ของทางร้านอยู่นะครับ แล้วก็ซิมนะเป็นซิม เอ ไอ เอส ของทางร้านนะครับ ขึ้น ห้า ขีด ทดสอบการโทร โทรแบบเปิดลำโพงครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
ลำโพงล่างได้ยินนะครับ อันนี้ลำโพงบน ลองฟังดู
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
ได้ยินนะครับ เซ็นเซอร์ครับ
สอบถามการขึ้นทะเบียนว่างงาน
ใช้งานได้ครับ หน้าจอ กดได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสง ได้นะครับ ไฟฉาย บลูทูธ ได้นะครับ ไฟฉาย โอเค Wi-Fi แฟลช อ่ะ ต่อไปทดสอบการชาร์จครับ เสียบสายชาร์จ ขึ้นชาร์จนะครับ ชาร์จด่วน นี่ครับ ขึ้นสายฟ้าชาร์จอยู่ตรงนี้นะ ถอดแล้วก็ ลองเสียบอีกทีหนึ่งครับ อ่าชาร์จเข้านะครับ อันนี้ผมก็ชาร์จไปให้เกือบเต็มแล้วแหละ ตอนแรกมันไม่มีแบตเตอรี่เลยนะครับ นี่นะชาร์จเข้านะ โอเค ถอดสายชาร์จออกก่อนครับ ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดสี่ อ่ะทดสอบปุ่ม อันนี้ลดเสียงครับ ใช้งานได้ เพิ่มเสียง ใช้งานได้ครับ สั่น โอเค เครื่องสั่นครับ ล็อกหน้าจอ สแกนนิ้ว ใช้งานได้ครับ โอเค สั่น ลำโพงล่าง เซ็นเซอร์ ลำโพงบน อ่ะ มาดูที่กล้องครับ อันนี้เป็นกล้องด้านหลังนะครับ ใช้งานได้ กล้องด้านหน้าครับ ใช้งานได้ครับ วิดีโอ อ่า วิดีโอด้านหน้า ใช้งานได้นะครับ วิดีโอด้านหลัง ใช้งานได้ครับ ต่อไปนะครับ บันทึกเสียง ไมโครโฟน อ่า ไมค์ตอนโทร ไมค์บันทึกเสียง ไมค์วิดีโอ ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟน ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนบันทึกเสียง ฮัลโหล ไมโครโฟนอัดวิดีโอ ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสาม ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ฮัลโหล เช็ค อ่า แล้วก็ลองฟังดูครับ ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟน ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนบันทึกเสียง ฮัลโหล ไมโครโฟนอัดวิดีโอ ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสาม ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ฮัลโหล เช็ค โอเค ใช้งานได้นะครับ เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ reboot เครื่อง เปิดปิดเครื่อง เราจะเลือกที่เมนู reboot นะครับ อ่า ทำไมผมจิ้มผิด reboot ตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็แตะเพื่อ reboot ครับ นะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้เครื่องมันปิดเครื่องแล้วก็เปิดขึ้นมาเองนะครับ <coughs> เดี๋ยวรอให้มันเปิดเข้าหน้าหลัก แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเปิดเครื่องใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังเปิดนะครับ เปิดได้ละ รอสักครู่นะครับ เปิดติดนะครับ ต่อไปจะทำการปิดเครื่องแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ คราวนี้เลือกที่เมนูปิดเครื่อง ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งรอให้เครื่องดับให้สนิทแล้วเดี๋ยว จะกดเปิดเครื่องนะครับ อ่าน่าจะดับแล้วอันนี้กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ติดแล้วครับ เรียบร้อย หลังจากนี้ก็เปิดปิดเครื่องหรือว่ารีสตาร์ทเครื่องหรือว่าอัปเดตตามสบายเลยนะครับ เปิดติด รอแป๊บหนึ่งครับ เข้าหน้าหลักแล้วเดี๋ยวผมก็จะส่งคลิปวิดีโอให้ ลูกค้าดูนะ แล้วก็ เสร็จสิ้นการซ่อมนะครับ แล้วก็ส่งเครื่องกลับให้ลูกค้า ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนในการซ่อม โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวส่งกลับคุณอรัญขอบคุณมากครับ